สวัสดีครับ ผมอาร์มซาบิ๊กไบค์หาดใหญ่นะครับ วันนี้จะมารีวิวในร้านให้ดูกัน ร้านตั้งอยู่ที่คลองเลน2ซอย9นะครับ ชื่อร้านว่านพหาดใหญ่ซุปเปอร์ไบค์ มาไม่ถูกยกหูหาได้เลย เดี๋ยวผมแนะนำเอง ลูกค้าถามกันมาเยอะมากเลยนะครับสำหรับรถ 650 ตอนนี้มีกี่คัน ตอบเลยว่ามีไม่อั้น นี่ครับ มาเริ่มจากคันนี้ก่อนเลย CBR 650 โครงแดง ราคาอยู่ที่ 189,000 บาทนะครับ รถสวยไม่มีตำหนิเลย ได้ท่อไทเทเนียมของไดโวด้วยนะครับ แล้วก็ถัดมาเป็น CB 650 อันนี้จะเป็น Naked Handbar มี Crash Bar รถแต่งมาจบๆ พร้อมใช้เลย ราคาอยู่ที่ 169,000 บาท รหัส R ก็มีนะครับ เป็น CBR 650R คันนี้สวยกริบเลย ราคาเปิดอยู่ที่ 239,000 บาท สีน้ำเงินด้านหายากด้วยนะครับตัวนี้ แล้วก็เป็น CB 650R ตัวไฟกลม Naked ที่ใครก็ถามหานะครับ คันนี้มาด้วย การ์ดหม้อน้ำ สีฝาเครื่อง รถยังใหม่อยู่เลยนะครับ รถอายุแค่ ปีกว่าๆเอง ราคาเปิดอยู่ที่ 209,000 บาทนะครับ สำหรับรถ CB 650 แล้วก็ CBR 650R อีกคันหนึ่ง นี่ดูรอบคันกันเลย คันนี้ราคา 249,000 บาท Z 1000ตัวปี 16 นะครับ ตัวนี้มี slipper clutch เรียบร้อยแล้ว ราคาเปิดอยู่ที่ 289,000 นะครับ คันนี้ได้ยางใหม่ด้วย Yamaha MT-09 3 สูบเรียง Master of Torque ราคาเปิดอยู่ที่ 199,000 บาทนะครับ สีส้มสวยเลยคันนี้ รถสวยกริบไม่มีตำหนิเลยนะครับ ดูได้ เครื่องเป็น cross plane 3แล้ว หายห่วงแน่นอนเรื่องความแรง แล้วก็ Monster 796 ตัวนี้เป็น Pro Arm นะครับ มีท่อ Termi มีกันสะบัด Öhlins ด้วย คันนี้เปิดอยู่ที่ 215,000 บาทนะครับ รถสวยกริบเลย 796 สภาพนี้บอกได้เลยนะครับ หายากแล้ว ดูชุดสีรอบคันก่อนสวยมาก เครื่องเป็นสูบ L-Twin นะครับผม ตามสไตล์ดูคาติเลย แล้วก็อันนี้คุณปู่ CBR 1000 Double R ปี 2008 นะครับ แล้วก็เป็น CB 650F ปี 17 นะครับ สีเทาสวยเชียวคันนี้ ได้ท่อไดโวด้วยนะครับ ราคาเปิดอยู่ที่ 179,000 บาท เดี๋ยวไปฟังเสียงเครื่องก่อน เลขไมล์ 17,000 โล ADV นะครับปี 2019 299,000 บาท ADV แล้วก็มีนะ และทีเด็ดนี่เลย XMAX 300 คันนี้รถอายุ 6 เดือน เลขไมล์ 6,000 กิโล ราคา 159,000 บาท นี่มีโช้คโอลินด้วย โช้คกับท่อเบิกศูนย์นะครับ มีใบ warranty ให้ รู้สึกในใบ warranty เขาบอก 40,000 กว่าบาท 2 อย่างนี้ 40,000 กว่าบาท ก็คือประกันศูนย์ยังต่อเนื่องนะครับเอาไปขี่รอได้เลย คันนี้นะครับเพิ่งเข้ามาราคา 149,000 บาท CB 650F ไอ้ข้างหลังนี้ติดจอมาแล้ว แล้วก็มี Kawasaki ZX10 โฉมแรกเลยปี 05 169,000 บาทนะครับ รถปี 05 สภาพอย่างนี้หาไม่ได้เลยนะครับบอกเลย อ๋อแล้วคันนี้ให้ดูเป็นพิเศษนิดนึงพอดีรถติดจองจากไฟแนนซ์แล้วแต่ว่า 259,000 บาท เป็น CBR 650R แต่ว่าแต่งไฟลิ่งเป็นตัว 1000 RR SP นะครับ ใครได้ไปคันนี้ถือว่าคุ้มเลย ของแต่งสวยมาก ส่วนคันนี้นะครับเป็น CB โครงแดง ยอดนิยมอีกแล้ว 169,000 บาท ก็ CB 300กระซิบนิดนึงวันนี้ผ่อนคันนี้ผ่อนเริ่มต้นแค่ 1,700 บาทนะครับ ผ่อนสบายมากเอาไปขี่เล่นได้เลย รถสวย CB 500 แล้วก็มีนะครับ ดาวเริ่มต้นแค่ 8,000 กว่าบาทเองคันนี้ ดาวเริ่มต้น 8,600 บาท ผ่อนเดือนละ 3,000 บาท ได้ 500 cc ไปขี่ ดูกันเลย รถสวยกริบเลยนะครับ 500 cc 2สูบ โอเคนะครับ อันนี้ 800 เพิ่งมาเลย ยังไม่ทันได้ลงขาย รู้สึกว่าจะมีคนสนใจแล้วนะครับ ตอนนี้ ให้ไวครับให้ไว 179,000 บาท นินจา 250 สีเขียว คันนี้กระซิบนิดนึงว่ารถสวยกริบเลย ไม่มีตำหนินะครับ 65,000 บาท 65,000 บาทนะครับ 250 2สูบ โอเค Benelli BN 600i คันนี้4สูบเรียง 109,000 บาท ดาวแค่ 13,000 บาทนะครับ ผ่อน 3,300 บาท 4 ปี Scrambler ก็มี Scrambler 209,000 บาท Monster 821 259,000 คันนี้ไม่มี กันสะบัด Öhlins ท่อ Termi โอเคนะครับ รถสวยมาก CBR 500 ก็มี แล้วก็ Triumph Street Twin 900 คันนี้เปิดอยู่ 269,000 บาทนะครับ รถสวยเลยตำหนิเลย มีท่อดัดแรงให้ด้วย โอเคนะครับ ครับสำหรับท่านใดที่สนใจหารถอยู่นะครับ ทักเข้ามาหรือโทรเข้ามาได้เลยครับผม หรือไม่ก็ walk in มาได้เลยผมที่ร้านตลอด มาครับ ตอนนี้รถเต็มร้านเลย สนใจคันไหนเป็นพิเศษโทรมาได้เลยครับ ไม่ต้องเกรงใจ ขอบคุณมากนะครับผม